สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ วันนี้เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่า ว่ารูปหลายเหลี่ยมคืออะไรนะคะ ความหมายก็คือเป็นรูปปิดนะคะ โดยมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง นักเรียนมาดูด้วยกันเลยภาพที่หนึ่ง มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงและเป็นภาพปิด เพราะฉะนั้นเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพปิดก็จริง เป็นรูปปิดก็จริงนะคะ แต่ว่ามีส่วนของด้านอีกฝั่งหนึ่งเป็นเส้นโค้งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยม ส่วนภาพที่สามนะคะ มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงจริง แต่ ไม่ได้เป็นรูปปิดนะคะ มีรอยเปิดอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมนะคะ ต่อไปนี่เรามาดูรูปตัวอย่างรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ก็นับด้านนับมุมได้เลยนะคะ แต่ภาพในส่วนของข้างล่างจะมีขีด ในแต่ละด้าน บ่งบอกว่าในแต่ละด้านนั้นมีความยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกความยาวของด้าน ฝั่งเดียวก็หมายความว่าด้านอื่นๆมีขนาดความยาวเท่ากันนั่นเอง นะคะอ้าวเรามาดูครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนหาความมีหาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมโดย แบ่งรูปนั้นออกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เรามาดูกันสิรูปนี้อ่าแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่าภาพแรกนะคะ ได้ทั้งหมดสี่รูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เอาสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบมาจากไหนก็เพราะว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เพราะในรูปนี้ก็มีทั้งหมดสี่สามเหลี่ยม สี่รูปก็เอาสี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบได้เลย ส่วนภาพที่สองก็ ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภาพก็ห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เลยนะคะ แต่คราวที่แล้วคุณครูไม่ได้ระบุว่า ขีดเส้นจากมุมใดมุมหนึ่งออกไปนะคะ คุณครูบอกว่าแบ่งยังไงก็ได้ให้ได้สามเหลี่ยมนะคะ จะแบ่งแบบนี้ก็ได้เพื่อให้นับ มุมภายในของ รูปสามเหลี่ยมเข้ามาช่วยนั่นเอง นะคะ ต่อไปเรามาหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เราก็เอาความยาวของทุกด้านมารวมกันได้เลยนะคะ จากตัวอย่างนี้มีหกด้านหกมุมก็เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ชื่อเขาเอา สม ทรวงสมสวงเนาะเราก็เอาความยาวของแต่ละด้านมารวมกันเลยนะคะก็นี่เขาเอา แปดบวกหกบวกห้าบวกเจ็ดบวกสามได้ทั้งหมดสามสิบห้า เซนติเมตรนั่นเองนะคะเอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นรูป หกเหลี่ยมนะคะนักเรียนสังเกตสัญลักษณ์อย่างที่ครูบอกว่ามีขีดแบบนี้หมายความว่า ทุกด้านยาวเท่ากันถ้ากำหนดความยาวให้ด้านนี้คือห้าเซนติเมตรทุกด้านก็ห้าเซนติเมตรนักเรียนก็เอาห้าบวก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 ห้าได้เลยหรือคิดง่ายๆก็คือห้าบวกกันหกครั้งก็คือหกคูณห้าเท่ากับสามสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะต่อไป เอาละ ต่อไปมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะก็คือการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมวันนี้ครูจะพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นยังไงนะคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจะมีคุณสมบัติอยู่ข้อหนึ่งก็คือมีด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกันนะคะนักเรียนดูสัญลักษณ์หัวลูกศร นี้นะคะหมายความว่านี่ สองเส้นนี้ขนานกันนะคะตามคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลยนะคะเพราะ สี่เหลี่ยมคางหมู S O R Y มีด้าน S O ส่วนของเส้นตรง S O กับส่วนของเส้นตรง Y R ขนานกันนะคะโดยความสูงวัดจาก ด้านขนานฝั่งหนึ่งขึ้นไปสูงจนชนอีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถือเป็นส่วนสูงหรือบางทีเราอาจจะวาดขึ้นมา ตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ต้องทำมุม เก้าสิบ องศาก็คือตั้งฉากขึ้นมา นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะใช้สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองสูคูณความสูงและคูณผลบวกของด้าน คู่ขนานนะคะความยาวของทั้งสองด้านนั่นเองอ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเอาอย่างข้อแรกเลยนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านที่ขนานกันคือด้านนี้สองด้านนี้นะคะชื่อ D I N O D I N O Dino อ๋อตั้งแล้วก็สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานความสูงก็มีกำหนดให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขียนเลยนะคะ สูตรกันพื้นที่ของสี่เหลี่ยม D I N O เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงเท่าไหร่ความสูงคือตรงนี้นะคะคูณด้วย สองจุดห้า คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานคู่ขนานกันก็คือ สองจุดเจ็ด บวกกับ เจ็ดจุดสาม นะคะได้เท่าไหร่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สองจุดห้า เอาในวงเล็บก่อนนะคะบวกกันได้อ่าเจ็ดบวกสามได้ศูนย์เนาะ ได้สิบทดไปข้างหน้าสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าบวกตัวทดอีกเป็น สิบนะคะ สิบจุดศูนย์ อ้าวทีนี้สองตัดเลยสองหารเลยนะคะสองคูณอะไรเราได้สิบ สองคูณห้าเท่ากับสิบหมดแล้วเพราะฉะนั้นหาคำตอบได้เลย นะคะเศษหนึ่งส่วนสองตรงนี้หายไปแล้วเหลือแค่ สอง จุดห้า คูณห้านะคะเราก็แม่ห้าเลยสุดคูณแม่ห้า ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง นะคะ ห้า สองเป็นสิบบวกตัวทดเป็นสิบสองนะคะทศนิยมตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง คำตอบก็หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันนะคะคำตอบหน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตรนะคะ อ้าวครูเขียนอะไรเนี่ยอ้าว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่สองเลยนะคะ อ้าวต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะตัวอย่างข้อนี้มีในแบบฝึกหัดแน่ๆเลยนะคะชื่อคือ V Y W Z นะคะสูตรการหาพื้นที่เหมือนเดิมนะคะสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานเพราะฉะนั้นพื้นที่ ของสี่เหลี่ยม V Y W Z เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองความสูงคือตรงนี้นะคะเขาเขียนให้แล้ว คูณห้าคูณด้วยผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานก็คือคู่นี้นะคะก็คือสี่เซนติเมตรบวกกับ แปดจุดห้า นะคะอ้าวเท่ากับบวกในวงเล็บก่อนนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณอ่าได้ทั้งหมด สิบสองจุดห้า นะคะเอาสองไปหารนะคะครูจะคงเลขห้าตรงนี้ไว้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้สูตรคูณแม่ห้าในการคูณ เราเอาสอง ตัด สิบสองจุดห้า สองเท่าไหร่เป็นสิบสอง สองคูณ หกเป็นสิบสองนะคะจุดอ่ะสองเท่าไหร่เป็นห้า สอง สองเป็นสี่ สี่แล้วเหลืออีกหนึ่งคือ หนึ่ง สองเท่าไหร่เป็นหนึ่งไม่ได้ก็คือเอาศูนย์มาช่วยก็คือสองจุดก็คือสอง ห้าเป็นสิบนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือห้าคูณหกจุดสองห้านะคะก็เอาห้าคูณห้าเท่ากับสิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง ห้า สอง คูคูณผิดอ่ะขออภัยด้วยนะคะ ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าใส่ ห้าทด สอง ห้า สองเป็นสิบบวกอีกสองเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งนะคะห้าคูณหก เท่ากับ ห้า หกเป็น สามสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด นะคะตอนนี้ตรงนี้คือทศนิยมสองตำแหน่ง นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็นับทศนิยมสองตำแหน่งเหมือนกันหนึ่ง สองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามสิบเอ็ดหน่วยเป็นตาราง เซนติเมตรนะคะเอาล่ะนักเรียนเห็นตัวอย่างไปแล้วนะคะสองข้อนะคะครูยังเหลือแบบฝึกหัดอีกหนึ่งข้อที่ไม่ได้เฉลยนะคะให้นักเรียนลองทำดู นะคะสำหรับวันนี้ แล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะก่อนอื่นคุณครูฝากนักเรียนกด ไลค์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ